ครับลูกกุ้งก้ามกรามสวยๆครับฟาร์มอนุบาลเฮา ครับเกษตรกรท่านใดสนใจอยากเลี้ยงกุ้งก้ามกรามในทีมงานเฮา ครับสวยๆครับพร้อมส่ง สวยๆครับ เป็นกุ้งเส้นกุ้งนิ้วกุ้งช่ำกันสนใจอยากเลี้ยงบ่มีความรู้โทรมาศึกษาสอบถามเลยครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศการเตรียมกุ้งกำลังจะนำส่งเกษตรกรที่สั่งจองครับฟาร์มอนุบาลครับเตรียมกุ้งสวยๆครับพรุ่งนี้เดินทางครับเกษตรกรที่สั่งจองเข้าไว้นี่ครับสวยๆครับสวยๆเลย สนใจผู้ใดก็ลองติดต่อสอบถามเขาได้ครับ
เถียงหน้าบ่ครับ
บรรยากาศการปล่อยลูกกุ้ง ยกขึ้นยกขึ้นยกเออโอเคครับ
อ่าปล่อยกุ้งนะครับนี่
สวยๆครับ
ลูกกุ้งพันกว่าตัว พันสองร้อยตัว กุ้งสวยๆ สนใจติดต่อเลยนะครับนี่เด้อสนใจติดต่อได้
คนลงบ่ได้
คนลงบ่ได้
หาว่าเป็นหยังครับอ่านี่ครับปล่อยกุ้ง เกษตรกรเพิ่นจองไว้ บ่อเพิ่นน้ำงามมากเลย สุดยอดเลย